คู่มือการใช้งาน Plickers
Plickers คือ Application สำหรับสร้างแบบทดสอบและตรวจคำตอบได้ทันทีโดยใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตสแกน เพื่อเก็บผลคำตอบจากแผ่นกระดาษที่อยู่ในรูปแบบภาพรหัสคล้าย QR Code โดยที่ผู้เรียนไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์หรือติดตั้งโปรแกรมใด ๆ ไม่จำกัดจำนวนห้องเรียนหรือนักเรียน เหมาะสำหรับใช้ในการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การเข้าใช้งาน Plickers 1. เข้าที่เว็บไซต์ www.plickers.com แล้วสมัครสมาชิก เพื่อเข้าใช้งานโดยกดปุ่ม Sign up for free 2. กรอกอีเมลที่ต้องการลงทะเบียนกับโปรแกรม จากนั้นยืนยันการสมัครให้เรียบร้อย 3. เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วจะเข้าสู่หน้าจอโปรแกรมอัตโนมัติ ขั้นตอนการสร้างแบบทดสอบ 1. คลิกที่ปุ่มเพื่อสร้างห้องเรียนใหม่ จากนั้นตั้งชื่อห้องเรียนหรือรายวิชาแล้วกดปุ่ม Create Class 2. กดปุ่ม Add Student เพื่อเพิ่มรายชื่อนักเรียนในชั้นเรียน 3. พิมพ์รายชื่อนักเรียนจนครบ จากนั้นกดปุ่ม Next 4. จะมีหน้าต่าง Add Student to ซึ่งเราสามารถกำหนดการเรียงรายชื่อนักเรียนในชั้นได้โดยเลือกแถบด้านบน 5. คลิกที่แถบรายชื่อวิชาด้านซ้ายมือเรา จะสามารถกำหนดสี Class Color ของรายวิชา คำอธิบายวิชานั้นเพิ่มเติมในช่อง Subject และช่อง Years เมื่อกำหนดแล้วกดปุ่ม Save Change 6. สร้างข้อสอบโดยคลิกที่แถบ Your Library คลิกปุ่ม New Set 7. พิมพ์คำถามลงในช่องคำถาม ส่วนด้านล่างเป็นส่วนของตัวเลือกคำตอบ ถ้าต้องการสลับคำตอบให้กดปุ่ม Shuffle Choice 8. เลือกตัวเลือกว่าข้อใดคือคำตอบที่ถูกต้อง โดยคลิกที่ปุ่มหน้าข้อตัวเลือกนั้นๆ เป็นสีเขียว 9. เมื่อทำข้อสอบครบทุกข้อแล้วกดปุ่ม Add to Queue เลือกชื่อวิชาห้องที่เราต้องนำไปใช้ การสร้าง AR Code ให้กับนักเรียน 1. คลิกที่ปุ่มชื่อ รายชื่อของตน แล้วเลือก Get Plickers Card 2. เลือกจำนวนการ์ดที่แถบ Plickers Set ตัวอย่างเลือก Standard จะได้ไฟล์ AR Code จำนวน 40 คน โดยไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์ PDF จากนั้นพิมพ์แผ่น AR Code และตัดแจกผู้เรียนแต่ละคนตามลำดับชื่อไฟล์ในรายชื่อ เราจะมาสอนการโหลดและใช้แอป Plickers บนสมาร์ทโฟน 1. เข้า App Store หรือ Play Store แล้วค้นหาคำว่า Plickers แล้วกดปุ่มดาวน์โหลดติดตั้ง 2. เมื่อผู้สอนติดตั้ง Application แล้วให้คลิกที่หน้าจอจากนั้นล็อกอินเข้าใช้งาน ด้วยรหัสที่สมัครสมาชิกไว้จะเข้าสู่หน้าจอหลักของ Application ประกอบไปด้วยเมนูคลาสรายวิชาห้องเรียน Recent ข้อสอบล่าสุดที่เปิดการเล่นกิจกรรม Library ชุดข้อสอบ และ Setting จัดการ Account 3. คลิกที่เมนู Classes เลือกคลาสเรียนกับครูจูเนียร์ คลิกที่ชื่อข้อสอบ ทดสอบความรู้เบื้องต้นกับครูจูเนียร์ จากนั้นเปิดข้อสอบข้อแรกเพื่อทดสอบผู้เรียนในห้อง ผู้เรียนจะเห็นข้อสอบบนหน้าจอที่สมาร์ทโฟน จะมีคำถามและคำตอบด้วย กดปุ่มตรงกลางเพื่อเปิดกล้องถ่ายภาพ 4. ผู้เรียนยกกระดาษ AR Code โดยยกด้านข้อที่คิดว่าถูกต้องขึ้นด้านบน 5. ผู้สอนกดปุ่มถ่ายรูปกระดาษของผู้เรียนทุกคนในชั้นเรียน 6. เมื่อเอาสมาร์ทโฟนส่องที่แผ่น AR Code แล้วจะมีชื่อของนักเรียนคนคนนั้นแสดงขึ้นมา และจะมีจุดสีแดงสีเขียวอยู่ด้านหน้าชื่อ ถ้าเป็นจุดสีแดงแสดงว่าตอบผิด ถ้าเป็นจุดสีเขียวแสดงว่าตอบถูก ข้อ 7 ถ้ากดปุ่มที่แนบเอาไว้จะแสดงสถิติการตอบว่าข้อนั้นๆ มีผู้เรียนตอบถูกกี่คน ตอบผิดกี่คน และถ้าต้องการทราบว่าใครตอบถูกบ้าง กดปุ่มที่แนบเอาไว้ ถ้าตอบครบทุกคนแล้วให้กดปุ่ม X แล้วกดปุ่ม Next เพื่อเปิดข้อสอบข้อถัดไป และจากที่เราอธิบายมาเราจะมาบอกข้อดีของ Plickers 1. ครูมีเครื่องมือสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น 2. นักเรียนมีส่วนร่วมมีความกระตือรือร้นสนุกสนานในการทำกิจกรรม 3. ช่วยให้นักเรียนได้ฝึกการใช้เทคโนโลยีควบคู่ไปกับการเรียนได้อย่างมีคุณภาพ 4. ช่วยนักเรียนมีความสุขกับการเรียนและมีความมุ่งมั่นสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น 5. ประหยัดเวลาและทรัพยากรในการจัดกิจกรรม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแอป Plickers หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ